เหลือเชื่อวันนี้เราจะพาคุณไปฟังคำทำนายดวงประจำวันเกิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับหมอปลายพรายกระซิบ ที่บอกหมดทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และสถานที่ที่ควรไปเสริมดวงให้เฮงให้ปัง หรือแก้ชงแก้ไขสิ่งที่ไม่ดีให้หนีหาย คำทำนายจะว่ายังไงบ้าง ติดตามได้เหลือเชื่อ
การเงินพุธกลางวันจะได้โชคลาภจากเด็ก
เด็กเหรอ
อืม เด็กผู้ชายมัดจุก บางทีคนวันเสาร์เนี่ยศาลร้างก็กังวล
เอาเหรอ
ไหว้ไว้ก่อนห้ามไหว้เลยนะศาลศาลพระภูมิที่ร้างอยู่หรือว่าเป็นที่ที่แบบว่าศาลหักมีเกณฑ์จะได้ของติดมาจากการไปไหว้เจ้าที่
ครับ ศาล ร้างเนี่ยอืม อืม
ความรักของคนวันอาทิตย์ระวังเรื่องของมือที่สาม
ใช่
วันพฤหัสนะคะ เรื่องของการเงิน
การเงิน
โชคลาภจะมาจากตึก
ครับ
จะมาจากบ้าน
อืม ครับ
จะมาจาก เลขห้อง
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการช่วงของดีเหลือเชื่อ เทียนบารมีอัคระล้านนา เทียนที่มีความเชื่อหลายร้อยปีว่าเปรียบดังแสงสว่างช่วยชี้นำทางให้ชีวิต เทียนทุกเล่มมีความปราณีตตั้งแต่ไส้เทียนที่เขียนด้วยมือครูบาอาจารย์ แผ่นต่อแผ่นตามฤกษ์ยาม และผ่านการบริกรรมคาถาทุกเล่ม ตัวเทียนปั้นด้วยมือโดยผู้ที่รักษาศีลเพื่อความสมบูรณ์แบบของอักขระสายขาวเทียนบารมีอัคระล้านนาประกอบด้วย หนึ่ง เทียนชุดบารมี เป็นชุดเทียนเปิดดวงที่ครบในชุด มัดตรึงด้วยคาถานโมพุทธายะ สอง เทียนเศรษฐี จุดขอพรในด้านการเงินโชคลาภ ลาภลอยด้านตัวเลข ปรับดวงการเงินให้ดีขึ้น กระตุ้นยอดขาย สาม เทียนเสน่ห์ จุดเพื่อเพิ่มเสน่ห์ออร่าในตัวเอง เป็นสายเมตตาเสน่ห์ต่อผู้พบเห็น ติดต่อเจรจาการค้าขายผู้ใหญ่อุปถัมภ์สี่ เทียนสะท้อน ขับไล่ของต่ำ มนต์ดำคุณไสย ของที่มองไม่เห็น ไล่คนไม่ดี ผีมุ่งร้ายให้หนีหายจากดวงเรา สนใจเทียนบารมีอัคระล้านนาติดต่อได้ที่นี่ ไลน์ แอดบารมีล้านนา ราชวัตรพุทธสำรับรู้พิธีมณฑลในงานพิธีต่างๆ เช่นพิธีพุทธาภิเษกหรือบวงสรวง ราชวัตรพุทธสำรับเลือกใช้ไม้ เอช เอ็ม อาร์ ซึ่งมีคุณภาพสูง คงทนแข็งแรง ทนความชื้น และเลือกใช้สีพิเศษ สีมุกขาวคริสตัลและสีทอง ช่วยป้องกันเชื้อรา ทนแดด ทนฝนไม่ซีดจาง ราชวัตรหนึ่งชุดประกอบด้วยบานพับสี่มุมแปดบาน ติดตั้งง่าย สามารถใส่กับฉัตรธงทุกขนาดไซส์ได้อย่างสะดวก ด้วยตัวล็อกที่แข็งแรงเพื่อการใช้งานที่คงทนยาวนาน ราชวัตรพุทธสำรับมีทั้งหมด สอง ลาย หนึ่ง ลายพุ่มเข้าบิน โดยอัญเชิญเทวดาประจำทิศมาปกปักเหนือราชวัตรทั้ง แปด ทิศ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ ขนาด สอง ลายรั้วไก่ประยุกต์จากลายโบราณดั้งเดิม สวยคลาสสิกร่วมสมัย มีให้เลือกทั้งหมด สาม ขนาดตามการใช้งานสนใจราชวัตรฉัตรธง โทร ศูนย์ หก สอง สาม แปด เก้า ห้า สี่ เก้า หนึ่ง หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่นี่
ตอนนี้ครับเราอยากจะมาระบุแต่ละคนไปเลยครับ ดวงประจำวันเกิด สองห้าหกแปด ของแต่ละคนครับ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปถามหมอปลายกันเลยครับ หมอปลายฮะ ขออนุญาตถามดวงประจำวันเกิดของแต่ละคนเลย เราเริ่มจากวันไหนก่อนดี
ครึ่งปีหลัง
ครับผม ครึ่งปีหลัง
ค่ะ แรนดอมเนาะเอาคนเกิดวันศุกร์ก่อนค่ะ
อ่า วันศุกร์
คนเกิดวันศุกร์ครึ่งปีหลัง
ครับ
นะคะเอาในเรื่องของสิ่งที่จะดีก็คือในเรื่องของความรักกับการงานนะคะ
อือฮึ ความรักการงาน
คนเมตตาเอ็นดูการเงินเนี่ยก็จะมีคนอุปถัมภ์คนคอยช่วยเหลือ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะไปพูดไปคุยกับใครให้เน้นในเดือนพอพานเดือนตอเต่า
ครับ ทอพาน สามพฤษภา
แล้วก็ทอธง
ทอเต่า อ่า
ค่ะ
ทอธงด้วยธันวา
ทอธงค่ะก็คือจะจะดีจะง่ายแล้วก็เรื่องของสุขภาพ
สุขภาพ
คนที่เกิดวันศุกร์นะคะอยากให้ระวังในเรื่องของสบายใจเกินเล่นโทรศัพท์เล่นเกมนานหรือทำอะไรเป็นระยะเวลานานๆด้วยความสบายใจ
ครับ
ทำให้นอนน้อย
อืม
เจ็บตา
อืม
จะเป็นลักษณะของการใช้ร่างกายเยอะจากความสบายใจเรื่องของความรัก
อืม ครับ
ของคนวันศุกร์เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเสน่ห์แรงกับเพศตรงข้าม
อืม อืม
โดยเฉพาะคนผิวขาว
ผิวขาวครับ
จะเข้ามาเยอะสมมติเราผิวเข้มแต่คนผิวขาวเขาจะดูแล้วเอ้ยอะไรอย่างนี้นะคะ
อ่า ครับผม อ๋อครับผม
อยากให้ไหว้พระพรหมค่ะนะคะพระพรหมก็ขอได้ทุกเรื่องเลยจุดธูปดำสิบหกดอกนะคะ
อืม ครับผม
น้ำมะพร้าว
อืม
นมจืดนะคะแล้วก็เป็นขนมที่ทำจากแป้งล้วนๆแป้งฟูๆอย่างเช่นพวกโดนัท
ครับ อืม โดนัท
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
อ๋อ
อ่ะต่อมาวันศุกร์วันจันทร์ค่ะ
ต่อมา วันจันทร์ โอ้โห แรนดอมจริงๆครับศุกร์แล้วไปจันทร์
ค่ะแรนดอมเลย
โอเคครับ
นะวันจันทร์นะจะได้ตื่นเต้นไม่งั้นก็ดูวันจันทร์เสร็จแล้วก็หายไปเลยอะไรอย่างนี้
ครับ อ๋อ อ้าว ต้องติดตามนะเนี่ยวันตัวเองจะอยู่ตรงไหน <chuckles> ครับ
ค่ะอ่า คนเกิดวันจันทร์นะคะสิ่งที่อยากให้ระวังคือเรื่องกระดูก
ครับผม
กับกล้ามเนื้อมาจากการใช้ร่างกายหนักอาชีพต้องยืน
อืม
ก็จะยืนซะจนขามีปัญหาขาบวมหรือถ้านั่งนานก้นกบมีปัญหาเอ็นอักเสบอะไรแบบนี้ค่ะกระดูกสันหลังมีปัญหา
อืม อืม ครับ
ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ สองถึงสาม ปีข้างหน้าคุณอาจจะต้องผ่าตัดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลย หรือว่าจะต้องรักษาเป็นพิเศษ
อืม ครับผม
แนะนำนะคะว่าให้ปล่อยปลาดุกหรือปลาหมอ
ครับ
นะคะอย่างละเก้าตัว
อย่างละเก้า
ค่ะ
ครับ
สวดคาถาโพชฌงค์
โภชง
แล้วก็คาถาพาหุง
นะครับผม
ค่ะไม่สะดวกสวดก็เปิดฟังเรื่อยๆแล้วกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะบอกทุกชื่อทุกนามสกุลไปเลยอันนี้ก็จะช่วยให้เขาเนี่ยไม่มาเกาะเราให้มันหนัก
อืม ครับผม อื
เออมันก็จะเบาขึ้น
ม ครับผม
นะคะ ต่อมาก็คือเรื่องของการงาน
การงาน
ทีนี้การงานเนี่ยมันจะมีเรื่องของคำว่าขี้เกียจ
อื ม
ขี้เกียจขยับขี้เกียจเปลี่ยนอิริยาบถ
อืม
แล้วคนจะมองว่าขี้เกียจแก้ตรงนี้ซะ
อืม
แก้เรื่องเกี่ยวกับการขยับการเคลื่อนไหวเรื่องงานคุณก็จะไม่มีปัญหาด้วย
อืม อืม
แถมยังจะส่งผลกับเรื่องของการเงินด้วยซึ่งงานเนี่ยที่จะโดนเนี่ยก็คือโดนใส่ร้าย
อ๋อ
อาจจะนั่งคนคิดว่าเล่นเกมแต่จริงๆนั่งพิมพ์งานอยู่เราลุกซะเขาก็มองว่าเราทำงานและ
อา ครับผม อืม อืม
เราก็ไม่โดนปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินมันก็จะไม่มีปัญหาไปด้วยนะคะตรงนี้เกี่ยวข้องกันหมดถามว่ามีโชคลาภไหมมี
ครับผม อืม อืม
มีในเดือนตอ
เดือนตอ
ในเดือนกอ
ครับ
นะคะสองเดือนนี้
กอกับตอ โอเค
ใช่ค่ะเน้นสวดบทยอดพระกันไตรปิฎก
ยอดกัน
กับคาถาเงินล้านเก้าจบ
ความรัก
ความรักของคนเกิดวันจันทร์
อืม ครับ
คนที่ไม่มีคู่นะจะเน้นคุยไปเรื่อยหรืออยากคุยอยากคุยไปก่อนยังไม่ได้จริงใจ
อืม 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 ครับ
ยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะลงหลักปักฐานกับใครประมาณนั้นแต่ส่วนคนที่มีแล้วก็จะรู้สึกแบบว่าเออเออออกไหมอารมณ์แบบเออ
อืม ครับผม อ๋อ
<laughs> ก็คือไม่ได้แบบว่า
เรื่อยๆเรื่อยๆ
จะจะ happy จะอะไรขนาดนั้นก็คือก็สบายสบายไม่ได้ซีเรียสแล้วก็ไม่ได้มีเรื่องของการเลิกลาหรืออะไร
ไม่ได้หวือหวาอื ม อืม อ่า วันต่อไป
อ่ะวันจันทร์แล้ว
ครับ
ขอมาวันพุธค่ะ
อืม
วันพุธกลางวัน
ครับ พุธกลางวัน
นะวันพุธกลางวันเนี่ยเอ่อจะดีในเรื่องของการเดินทางนะ
อืม
การเดินทางการไปประชุมนอกสถานที่
อืม ครับ
การเปิดร้านใหม่ไกลบ้านหน่อยต้องเดินทางไปเปิดจะดีกว่าการที่อยู่ในบ้าน
อืม ได้ ครับ
ก็คือทำธุรกิจในบ้านค่อนข้างยากให้มันมีการเดินทางเพื่อไปทำงาน
อืม ครับผม
เงินจะเข้าตรงนี้เยอะนะคะแล้วก็เรื่องของการที่จะหาบริวารนะคะช่วงนี้ถือว่าหาคนเข้ามาช่วยได้ปัญหาที่คุณรู้สึกว่างานหนักเหลือเกิน
อืม ครับ อืม ครับ
จะเริ่มมีคนเข้ามาช่วยแล้วนะคะอันนี้ก็
อื มนี่ไง
ก็ถือว่าโอเคถือว่าดีเลยแล้วก็จะมีเรื่องของการเลื่อนตำแหน่งด้วย
ครับ หมอปลาย เลื่อนตำแหน่งด้วย
เลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะใครที่รออยู่ก็ถือว่า happy
ครับผม
นะคะเรื่องต่อมาเรื่องของการเงิน
การเงิน
นะคะการเงินพุธกลางวันจะได้โชคลาภจากเด็ก
เด็กเหรอ
อืม
โอ้โฮ
เด็กผู้ชายมัดจุก
เด็ก เฮ้ย นี่มันกุมารแล้วหมอปลาย
เออ <laughs> เด็กผู้ชายมัดจุกก็คือกุมาร
อ๋อ เหรอ
นะคะก็คือเจอก็ลองขอดูแนะนำว่าไปสวดมนต์มอบบุญให้เขาก่อน
อ๋อ
ก็คือเอาบุญของบทยอดพระกันไตรปิฎก
ครับ
ไม่เอาชินบัญชรนะเพราะว่าบทชินบัญชรเนี่ยบางทีแบบขออาราธนานู่นนี่นั่นมาใส่ตัวแล้วก็กุมารเขาก็กลัว
อืม อืม เขาก็กลัวอืม
อ่ะแต่ถ้ายอดพระกันไตรปิฎกปุ๊บเนี่ยเขาได้รับบุญเต็มๆเลยเขาฟังเทศทีนี้อยากให้แล้ว
ยอดพระกัน ครับผมอืม อื
อ่า
ม โอเค
อืมนะคะ
เหลืออะไรอีก ความรัก
ความรัก
อืม
ความรักของคนพุธกลางวัน
ครับ
ถือว่า happy สดใสไม่ค่อยมีปัญหาส่วนคนที่ยังไม่มีมีเกณฑ์เจอให้ขอพระพิฆเนศ
อืม อ๋อ พระพิฆเนศครับผม
ใช่ค่ะพระพิฆเนศขอให้เป็นปางนั่ง
ทางนั่งครับ
นะคะหรือปางประทานพรหรือปางเสวยสุขนะคะตรงนี้ก็ท่านก็จะประทานให้ค่อนข้างเยอะอยู่
อืม ครับ โอเค
อ่าอันนี้
แล้วอะไรสุขภาพล่ะ สุขภาพ อ่า สุดท้าย
สุขภาพพุธกลางวันอยากให้ระวังเรื่องของหัวเข่า
ครับ หัวเข่า อืม
ใช่ค่ะ ใครที่ไปวิ่งหรือพยายามลดน้ำหนักออกกำลังกายหนักๆก็เบาหน่อย
ครับ
ค่ะ อย่าไปกระแทกมากแค่นั้นเอง
อีกนิดนึงเยอะหน่อยครับ
อืม
วันพุธกลางวันวันผมเองครับหมอปลาย
เออ ค่ะ
<laughs> เยอะหน่อยอย่าเพิ่งไป ไหว้ที่ไหนครับไหว้ที่ไหนครับวันพุธ
พระพิฆเนศเมื่อกี้ไปบอกแล้วซึ่งหาได้ง่าย
อืม ใช่
แต่วิธีการไหว้ก็คือให้จุดธูปดำสามสิบหกดอก
อืม
แล้วก็ขนมหวาน
ครับ ขนมหวาน
ขนมหวานเวลาถวายพระพิฆเนศห้ามเอาลูกอม
อ๋อ
มันเล็กน้อยไป
ครับผม
นะคะ หาแบบเป็นชิ้นๆ
อา
ขนมเค้กก็ได้ วุ้นมะพร้าวอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ที่เป็นชิ้นเป็นก้อนอย่างเงี้ยค่ะถวายท่านแล้วก็แนะนำพวกถั่วงาสิบสองอย่าง
อืม อืม อืม
ก็คืองาดำงาขาวรวมนะมีนมมีน้ำผึ้งแล้วก็ถั่วสารพัดรสก็บวกไป
ครับผม อืม
อันนี้ก็เป็นวิธีการขอสำหรับวันพุธกลางวัน
อืม แรนดอมนะ วันต่อไปครับหมอปลาย
แรนดอม ไปขอวันเสาร์ค่ะ
อ่า วันเสาร์
อ่า คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ
ครับ
สิ่งที่อยากให้ระวังเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่
ญาติผู้ใหญ่
นะคะ ญาติผู้ใหญ่โดยเฉพาะคนที่ผมประมาณประบ่าไม่ใช่คนผมยาวนะคะ
อืม อืม
อายุก็คือหกสิบเป็นต้นไปนั่นแหละหรือว่าเป็นคนอวบนิดนึงก็อยากให้ระวังในเรื่องของสุขภาพ
อืม ครับ อืม
นะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องหาหมอทานยาประจำ
อืม ครับ
นะคะ แต่ถ้าเขาไม่ยอมหาหมอต้องรีบพาไปนะ เพราะไม่งั้นถึงเวลาคุณจะเสียเงินเยอะกว่าเดิมอ่า
อืม ถ้าเขาดื้ออะไรก็ต้อง
เพราะว่าถึงเวลาเป็นเป็นหนักเลย
พาเขาไปอะ อ๋อ
นะคะ ต้องรีบไปหาก่อน
ครับผม
นะนะคะ เรื่องต่อมาเนี่ยคือเรื่องเกี่ยวกับการไหว้ศาลพระภูมิ
อา
บางทีคนวันเสาร์เนี่ยอาจจะเป็นคนนอบน้อมเกินไปหรือเปล่า
ครับ
ศาลร้างก็กังวล
อ้าวเหรอ
ไหว้ไว้ก่อน
ไหว้ไม่ได้เหรอ?
ไม่อยากให้ไหว้ศาลร้าง
อ้าวเหรอครับ
นะคะห้ามไหว้เลยนะศาลศาลพระภูมิที่ร้างอยู่หรือว่าเป็นที่ที่แบบว่าศาลหักแล้วเขาไปวางกองห้ามนะคะ
ศาล ร้างเนี่ยอืม อา ห้าม
ห้ามมีเกณฑ์จะได้ของติดมาจากการไปไหว้เจ้าที่
อืม
ไหว้เฉพาะศาลที่มีคนไหว้
อืม
อ่าเห็นว่ามีร่องรอยการปักธูปเห็นว่าของยังอยู่ดีมีครบอันนี้ค่อยไหว้
อืม อืม ครับ
ต่อมานะคะในเรื่องของการงานนะคะคนที่เกิดวันเสาร์ช่วงนี้คือเวลาทำงานก็คือตัวอยู่ตรงเนี้ย
ครับ อือฮึ
แต่ใจอาจจะแบบกลับบ้านไปแล้วหรืออาจจะไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ดึงสติกลับมาเพราะว่าความผิดพลาดในงานมันอาจจะสูงขึ้นส่วนเรื่องของโชคลาภ
อืม ครับ
คนเกิดวันเสาร์จะได้โชคลาภจากยานพาหนะ
ยานพาหนะ เลขรถเลขอะไรอย่างงี้
อ่า
อา
แล้วก็เรื่องของความรัก
ความรักอาใช่
ความรักคนเกิดวันเสาร์ถ้ามีอยู่ถือว่าดียังไม่มีการเปลี่ยนแปลง
อืม ครับ
ถ้ากำลังคบคนนั้นถือว่าใช่
อื
อ่า
ม
แต่ถ้ายังไม่มีช่วงนี้ใจเย็นๆ
อ๋อ
ใจเย็นๆองค์ที่อยากให้ไปขอ
ครับ ครับ
สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์อยากให้ไปขอหลวงพ่อโสธรค่ะ
หลวงพ่อโสธร
อ่า
ครับผม ฉะเชิงเทรา ครับผม
ฉะเชิงเทราค่ะ
ฉะเชิงเทรา ครับผม
เนอะอ่ะอันนี้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะนี่วันเสาร์นะต่อมาขอเป็นวันอาทิตย์ค่ะ
วันต่อไปครับ วันอาทิตย์ครับ
นะ นะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยจะมีในเรื่องของหงุดหงิดง่าย
อืม
นะคะช่วงครึ่งปีหลังหงุดหงิดเนี่ยมันน่าจะเป็นจากภาวะเครียดสะสมก็
อืม
ช่างหัวมันเถอะอะไรจบแล้วก็ปัดออกไปปัดออกไปแล้วก็เรื่องของการทำงานคนที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้จะชอบในเรื่องของศิลปะ
ครับ อืม ครับ ศิลปะ
ความคิดสร้างสรรค์
ครับ
การใช้มือทำทำงานคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยได้ดีมากแต่ถ้าทำงานรวมกันเป็นกลุ่มคุมอารมณ์
ครับ ครับผมอืม คุมอารมณ์นิดหนึ่ง
ใช่ค่ะเรื่องของการเงินการเงินนะคะเรื่องเกี่ยวกับรถ
ครับ
หรือเครื่องที่มีราคาหลักแสนจะมีการซ่อม
หลักแสนขึ้นไป อ๋อ
มอเตอร์ไซค์เอ่ยแบตเตอรี่เอ่ยตู้เย็นทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการซ่อมหรือมีการเปลี่ยนต้องใช้เงินกับเรื่องพวกนี้
ครับ อืม อืม อ๋อ
อ่าถามว่าหลีกเลี่ยงได้ไหมค่อนข้างยากมันถึงเวลา
ถึงเวลาที่จะต้องซ่อมอืม
มันถึงเวลาใช่ค่ะต่อมาคือเรื่องของอะไรความรัก
ความรักใช่
นะคะความรักของคนวันอาทิตย์ระวังเรื่องของมือที่สาม เป็นเรื่องของการหาความสบายใจ
อืม
เป็นเรื่องของการหาเพื่อนคุย
ครับ
หรือว่าคุยกับคนนี้แล้วรู้สึกแฮปปี้
อา
ก็เลยคุยไปเรื่อยๆคุยไปคุยมาเกิดติดใจ
ครับ
กลายเป็นอะไรโดยไม่รู้ตัวอะไรอย่างนี้คือต้องระวังตัวเอง
อ้าว แล้วคุยกับคนนี้แล้วมันดีไหมอะ หรือว่ายังไม่ใช่
มันคุยไปเรื่อยมันยังมันยังไม่ใช่แต่ปัญหาคือมันมีคนอื่นอยู่แล้วสิเรามีคนแรกอยู่แล้วแต่คนแรกมันคุยไม่ไหวมันไม่อยากคุย
คุยไปเรื่อยอ๋อ อ๋อ อ๋อ ครับ อืม
มันเบื่อต้องมีหาคนอีกคนนึงอันนี้ก็คือคุมตัวเอง
ๆ ๆๆ ๆ อ๋อ คุมตัวเอง
อ่าคุมตัวเองให้ดีนะคะก็แก้ไป
ครับผมแล้ว คนวันอาทิตย์ไหว้ที่ไหนครับหมอปลาย เสริมดวง
คนวันอาทิตย์ให้ไหว้พระราหูค่ะ
ไหว้พระราหู
ใช่ค่ะให้ช่วงนี้ไหว้พระราหูนะคะให้เอาเงินเจ็ดบาท
ครับ เงิน เจ็ด บาท
ใส่ไปที่ปากท่านถ้าใส่ได้
อืม
ถ้าใส่ไม่ได้ให้วางไว้แถวมือหรือแถวไหนก็ได้นะคะหรือแถวแถวกระถางธูป
โอเค ครับผม
แล้วก็จุดธูปเฉพาะคนวันอาทิตย์นะคะจุดธูปเจ็ดดอก
ครับ เจ็ด ดอกเฉพาะคนวันอาทิตย์ครับ
เจ็ดดอกนะคะไหว้กลางวัน
อืม
แล้วบอกท่านให้ท่านช่วยในเรื่องการงานการเงินอะไรก็แล้วแต่ก็บอกไปนะอันนี้สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์
อืมโอเค ครับ
จ้ะ
วันต่อไป
วันต่อมาวันพุธกลางคืนวันพุธกลางคืนนะคะเรื่องแรกที่ขึ้นมาคือเรื่องของสุขภาพ
ครับ สุขภาพ
นะคะอย่างเช่นบ้านหมุนน้ำในหูไม่เท่ากันหรือมีอาการรู้สึกว่ามันหูมันอื้อเจ็บหูอะไรแบบนี้ค่ะหรือไปดึงหน้ามาแล้วเจ็บแถวนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืม อืม ครับ <chuckles> อ๋อ
<laughs> เอออันนี้ก็เกี่ยวเหมือนกัน
อา ครับผม
นะคะเรื่องของการเงินของวันพุธกลางคืนนะคะจะได้ดีจากการไหว้พระจันทร์
พระจันทร์เหรอ
ใช่เพราะฉะนั้นคนวันพุธกลางคืนเทศกาลไหว้พระจันทร์
อ๋อ อะฮะ
ซื้อขนมไหว้พระจันทร์มาไหว้ซะจะทำให้คุณได้โชค
ครับ อา
แล้วการได้โชคเนี้ยถ้าคุณไหว้พระจันทร์เนาะคนเกิดวันพุธกลางคืนนะ
ครับ
ไหว้หนึ่งครั้งอาจจะได้โชคติดกันประมาณสามครั้ง
อืม โอ้โฮ
อืม
สามครั้ง
สามครั้ง
สามงวดเอาง่ายๆอ่ะ
อยู่ดีๆไปทำอะไรพี่อาจจะให้หนูก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปเล่นตัวเลขอะไรก็ได้
อ่า อ๋อโอเค
คือแบบอยู่ดีๆมีลาภลอย
โอเค ลาภลอยลาภลอย
มามาติดกันสามครั้งค่ะอืม
ครับผมแล้วไปไหว้ที่ไหนแล้วหมอปลายพุธกลางคืนน่ะ
ไหว้ที่บ้าน
ไหว้ที่บ้านไหว้อะไรอ่ะ
ใช่เพราะพระจันทร์อยู่ที่บ้าน
อ๋อพระจันทร์
นะคะพระจันทร์อยู่ที่บ้าน แต่ถ้าสมมุติว่ายังไม่พร้อมในการไหว้พระจันทร์ไม่รู้ทำยังไงนะคะ
อ๋อ อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็ให้ไหว้พระพุทธชินราชนะคะ
ครับผม
บวกหลวงพ่อโสธรบวก
หลวงพ่อโสธร
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวด
สามองค์นี้เท่ากับพระจันทร์ก็คือหาคาถาในโบสถ์
ครับ
ท่ององค์ละสามจบ
อืม
แค่นี้
หมอปลายครับแล้วพุธกลางคืนเรื่องความรักเป็นยังไงบ้าง
ความรักระวังเรื่องของการคิดเอง หรือการไปแอบชอบคนอื่น
คิดเองเออเองอืม ครับ
อ๋อถ้าเขาไม่ตบมือกับเราเราก็ไปเถอะ
<laughs> ตบมือครั้งเดียวไม่ดัง
ไม่ดังแต่ว่าด้านได้อายอดก็จำเป็น
อืม อ่า
คือต้องจีบก่อน
<laughs> อ่า
เออถ้าไม่จีบ
ครับ
ก็ไม่ได้
ไม่ได้
แต่ถ้าจีบแล้วเขาไม่เล่นด้วยก็ไปหาคนใหม่ใช่แต่มีสิทธิ์จากการเริ่มก่อน
ก็ไปหาคนอื่นอืม อ
เออ๋
อต้องเข้าหาก่อนนะสำหรับพุธกลางคืนอีกสองวันครับหมอปลาย
นะ อ่ะรอวันไหนดีคะ
อังคารกับพฤหัสเอาวันไหนดี
เอาวันพฤหัสนะมีคนรอวันพฤหัส
ครับผม <laughs>
<laughs> วันพฤหัสนะคะ เรื่องของการขายที่ดิน
ครับ
การทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์
อืม
ช่วงครึ่งปีหลัง มีแนวโน้มว่าจะได้เงิน อาจจะไม่ถึงที่ต้องการ
ครับ
แต่ได้
แต่ได้
นะคะ แต่ได้แบบมีคนกลางนะ ไม่ได้ได้ด้วยตัวเอง
อ๋อครับ
นะคะ ต่อมาในเรื่องของการ จะจ่ายเงินจากการดูแลตัวเองเยอะ โดยเฉพาะเรื่องเปลี่ยนยา เปลี่ยนหมอ หรือไปคลินิกเสริมความงาม
อ๋อ
ไปดริปผิว ดริปวิตามิน จะจ่ายเงินจากตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ
อืมๆๆๆ อืมอืม
แล้วก็เรื่องของ คนที่รับราชการ
รับราชการ
ไหว้ครุฑต้องไหว้จุดธูปสิบเจ็ดดอก
ครับ ตรงอยู่อาครับผม
จะต้องขอท่านในเรื่องของตำแหน่งให้ชัดเจน
อืมครับ
บอกเลยว่าจากไหนไปไหน ห้ามบอกว่าขอให้ได้เลื่อนตำแหน่ง
อืม อ๋อ
ถ้าบอกแค่นี้ไม่รู้เรื่อง
ระบุไปเลย
ต้องระบุให้ชัด
ขอจากเลื่อนขั้นจากรองผู้อำนวยการเป็นผู้อำนวยการระบุอย่างงี้ไปเลย
แผนกอะไรหน่วยไหน
ครับผมโอ้โฮระบุแผนกระบุหน่วยระบุทุกอย่างให้ชัดเจนที่สุด
ใช่ระบุไปเลยใช่ค่ะแล้วก็เรื่องของการเงิน
ครับผม การเงิน
การเงินโชคลาภจะมาจากตึก
ครับ
จะมาจากบ้าน
อืม ครับ
จะมาจาก เลขห้อง ก็แล้วแต่จ้อง
ครับผม
นะคะแล้วแต่จ้อง
แล้วสำหรับคนที่ไม่ได้รับราชการไปไหว้ที่ไหนครับหมอปลาย
คนที่ไม่ได้รับราชการไหว้พระปางนาคปกได้เลยค่ะ
ครับ พระปางนาคปกได้ทุกที่
ใช่ค่ะ
แล้วความรักของวันพฤหัสล่ะครับ
คนเกิดวันพฤหัสในเรื่องของความรัก คนที่มีอยู่แล้วจะรู้สึกว่าเริ่มคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ไม่ค่อยอยากคุย
อ้าวเหรอ
แต่ก็เข้าใจกัน ก็อยู่กันสบายๆแบบนี้มันไม่ต้องไป
อืมๆ
ไปถามอะไรเขาเยอะแยะมันก็เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นลักษณะนี้
อื
แต่ว่าคนที่ยังไม่มีใครเนี่ยจะถามเยอะมาก
ม ครับ
แล้วจะเน้นการคุยแบบไม่เจอตัว
อ้าวเหรอ จะคุย
แล้วไม่โทร เพราะฉะนั้นเป็นพวกแชทซะส่วนใหญ่
อาๆ อ๋อ
ก็แอบห่วงเหมือนกันถ้าเจอดีก็คือดีไปเลย
ครับ
แล้วก็คือแบบว่าคนที่คุยกับต่างชาติอ่ะ
อืม
มีสิทธิ์ที่จะได้คู่ด้วยค่ะ
วันสุดท้ายครับ นี่คนวันอังคารรอฟังอยู่ สุดท้ายเลย
รออยู่เนาะวันอังคารมา
<chuckles>
คนที่เกิดวันอังคารนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย ขอใช้คำว่าเหนื่อย
เหนื่อยเลยเหรอ?
เหนื่อยคืองานเยอะ
อ๋อ
งานเยอะเครียดแล้วก็เหมือนกันที่จัดตารางตัวเองเนี่ยไม่ค่อยลงตัว
ครับผม
คือสมมุติตารางงานมาตอนนี้
อืม
อยู่ดีนายเรียก
อา
แทนที่งานจะเสร็จแล้วได้ไปเที่ยวกับแฟนไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป
พูดง่ายๆว่าแยกร่างไม่ได้
งานเยอะอะอืม
งานเยอะอีกเรื่องหนึ่งที่คนวันอังคารต้องระวังก็คือเรื่องของความเครียดกับการนอนน้อย ด้วยอะไรก็แล้วแต่ทุกปัจจัยจะทำให้นอนไม่พอ
ครับ อะฮะ ครับ
แต่เรื่องการเงินดี
การเงินดี
การเงินดีก็คือมีใช้ตลอด
ครับ
มีแล้วก็ใช้ตลอด
อ้าว แสดงว่าดี แต่ก็มีให้เหตุให้จ่ายตลอดอ๋อ
มีให้ใช้ตลอดใช่ ก็คือรับเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีแก้รับเข้ามาหนึ่งก้อน
ครับ
นะคะ แล้วแยกไปหนึ่งอันเข้าอีกบัญชีหนึ่ง
แบ่งเก็บ
ใช่ ที่เหลือก็ไว้ใช้นู่นนี่นั่นอันนี้ก็คือแก้ได้
ใช้อา ครับผม
นะคะ แล้วก็เรื่องอะไรอีก
โชคลาภกับความรัก
โชคลาภคนเกิดวันอังคารให้ขอจากพระศิวะ
อืม
กับพระนารายณ์สององค์นะคะ
ครับผม
ก็คือจุดธูปรวมกันเลย จุดธูปสิบหกดอก
สิบหก ดอก
นะคะ ถวายดอกดาวเรือง
ครับ
แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังกับบุหรี่ ขอในเรื่องของการงานโชคลาภแล้วก็เรื่องของโอกาสกับอุปสรรคอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยก็คือขอได้หมดเลยนะคะ
อืม ครับผม
มาเรื่องของ
ความรัก
ความรัก ความรักของคนวันอังคารค่อนข้างจะห่างไม่มีเวลาให้กันแต่เข้าใจกัน
อืม อ
สำหรับคนืที่มีอยู่แล้วนะคะแต่คนที่ยังไม่มีจะมีคนเข้ามาจีบเยอะเนื้อหอม
ม ครับผม เข้ามาหาเอาเราเองเลย
เข้ามาหาเราเองแต่ขึ้นอยู่กับเราว่าตอบไม่ตอบแค่นั้นเอง
โอ้โฮ อ๋อ
<laughs> เออลองดูแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง
<chuckles> ครับผม เมื่อกี้ได้ฟังสถานที่เสริมดวงของคนแต่ละวันไปแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้เรามีของที่ใช้เสริมดวงได้ทุกวันและทุกเวลา นั่นก็คือผ้าเสริมดวงมหาเศรษฐีหรือว่าผ้าโกยดวงครับ อันนี้มีความพิเศษยังไงครับหมอปลาย
<laughs> นี่เลยค่ะโกยดวงค่ะ
ครับผม
หลายๆคนที่เคยได้ไป
อา
ก็โกยกันได้เยอะ
จริง อื้อฮือ
จากที่ไม่เคยได้ก็โกยกันได้
ครับ
จริงๆแล้วผ้าตรงนี้นะคะมันมีต้นกำเนิด
ครับ
ก็คือไปวัดเอง
ครับผม
มันก็เลยแอบเบี้ยวบ้าง
อา
วงกลมไม่ตรงบ้างนะคะแต่มันมีสตอรี่ก็คือตอนนั้นที่ไปไปอยู่ที่ประเทศจีน
ครับผม ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็ได้ไปนั่งแก้บนกลางหิมะ
อืม ครับ
แล้วท่านก็บอกว่าเอากระดาษปากกามาอีกวันนึง
อืม
เออหนูก็เอามามีวงเวียนด้วย ท่านก็บอกว่ามุมนี้ให้วาดอะไรจุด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 สีอะไร
ครับ อื ม ครับผม
ก็ใช้เวลาในการออกแบบเนี่ยอยู่ประมาณปีกว่านะคะ
อือ ๆ ๆ
กว่าจะได้สีสันกว่าจะได้รูปลักษณ์แบบนี้นะคะ
ครับผม
ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็น สัญลักษณ์ของท่านยมซึ่งเป็นสัญลักษณ์พิเศษจะไม่เหมือนกับผ้ายันอื่นๆ
ครับ อืม
หรือ product อื่นๆของไปเลยตรงนี้เนี่ยจะมีความแรง
ครับผม
และถือว่าเป็นยันหน้าประตูขุมทรัพย์สมบัติของท่านยม
โอ้โฮ โอ้โฮ
อ่าตรงนี้เลยนะคะ
ครับผม
สี่ทิศเรารับให้หมดนะคะ
สี่ทิศ
แล้วก็ป้องกันในเรื่องของสิ่งไม่ดี
ครับ
นะคะ ทั้งข้างขึ้นข้างแรมใครโดนของลมเพลลมพัดนะคะ
อืม
ก็คือกันให้ด้วย
ครับ
แล้วก็รอบนอกรู้จักปากกว่า ก็คือกระจกแปดเหลี่ยม
แปดเหลี่ยมอ๋อ
นะคะหรือไอ้พวกกระจกเสือคาบดาบ
ครับผม
ป้องกันสิ่งไม่ดี นี่เราสะท้อนให้ด้วย
ครับ นี่นะ อา
อ่าสะท้อนด้วยเก็บด้วยป้องกันด้วยออกมาวงนอกนะคะ
ครับ อา
ก็คือเลขวันเกิดสีประจำวันเกิดนะคะ
ครับ ตัวเลข อ๋อ
แล้วก็จะมีในเรื่องของราศี
ราศีลัคนาราศี
นะคะ
ปีนักษัตร่
ใช ปีนักษัตรครบเลยนะคะถือว่าเป็น
อา ครับผม
identity บอกบุคคลได้ ต้องใช้เฉพาะของใครของมันห้ามแย่งกัน
อืม ครับ
ห้ามแบ่งกัน เพราะว่าดวงใครดวงมัน
ครับผม ดวงใครดวงมัน
นะอธิษฐานแล้วพาไปไหนพาผ้าไปขอพรแล้วก็จะเป็นดวงของคนนั้นไปเลย
ครับ อา
สิ่งที่พิเศษกว่านั้นค่ะ
มีอีกเหรอครับหมอปลาย
รอบนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ความเป็นมงคล
รอบนี้ อ๋อ ตรงนี้
ทั้งแปดอย่าง
ครับผม
นะคะของพุทธมหายาน
อ๋อ
เราไปวัดพุทธมหายานเราจะต้องเห็นเครื่อง
ครับผม
ที่แสดงความเป็นมงคลตรงนี้เรียกเงินเรียกทองเรียกความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งมีกินมีใช้เท่าไหร่ไม่หมดนะคะ
อืมอือ อืม ครับผม
แล้วก็ดวงตาทั้งสี่ทิศ
อ๋อ ตรงมุมนี้ดวงตาสี่ทิศครับผม
แน่ตรงมุมซ้ายขวา เปรียบได้กับเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นผ้าผืนนี้ทำไมถึงโกยดวงได้หรือทำอย่างอื่นได้ป้องกันได้
ครับ ครับ
เพราะว่ามีปัจจัยครบทุกอย่างที่บายคิดไว้ดีแล้วรอบคอบแล้ว
อืม จริง
แล้วสีเนี่ยก็คือเหมาะกับทุกคนในวันเกิด
อืม
ไม่ต้องมากังวลเลยว่าวันจันทร์ฉันห้ามสีนั้นวันนี้ต้องห้ามสีนี้ไม่ต้องเครียด
ครับอืม
ทุกคนใช้ได้หมดนะคะแล้วก็วิธีใช้
อือฮึ วิธีใช้ครับ
ง่ายมาก
อืม
ตลอดรายการเห็นเลยว่าไปของขอ
นี่
เพราะว่า
ครับ
ณเวลานี้
อะฮะ
เรารู้สึกว่ามีข้างบนเดินไปเดินมาอยู่บนหัวไปตลอด
อ๋อ
แล้วก็ไปทำนาย
ครับ
ไปกลัวของของใคร หรือที่เขาเดินอธิษฐานใต้โบสถ์เนี้ย
อือฮึ
มันจะกระเด็นเข้าไป
อืม
ไปก็ต้องกัน
กันไว้ได้เลยครับ
กันไว้ก่อนเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งเราเดินไหว้พระ
อา
เราอธิษฐาน
ครับ
เราขอพร
อืม
ผ้าก็อยู่กับไปตลอด ไปก็ได้พรตรงนี้นะคะ
อืม อือฮึ
พันคอไว้ง่ายสุด
อืม
นะคะ วิธีแรก วิธีที่สองค่ะ
ครับผม
ฝันร้าย โดนผีหลอก โดนผีอำนะคะ
อืม
รู้สึกไม่ดีกับความฝัน
ครับ
ง่ายเลยไปคุมหมอน
คลุมหมอน
ใช่ แล้วก็นอนไป
นอนหนุนไปเลย อา
ใช่ค่ะ เหมือนกับคุณใส่ผ้าเครื่อง
ครับผม
นะคะ คุ้มป้องกันภัยตลอด เพราะว่ามีท่านยม
อา
คุณก็จะไม่โดนผีอำ
โอเค
นะคะ นี้ช่วยได้เพราะไปใช้ตลอด
ครับผม ครับ
เรื่องต่อมานะคะ กระเป๋าค่ะ
กระเป๋า
อยากเรียกเงินเรียกทองอะไรก็แล้วแต่ตรงหูกระเป๋านี่แหละ
อือฮึ ครับผม
เขาก็จะไปพันกันสวยๆนะคะ
อ๋อ
ตรงนี้ก็เรียกทรัพย์นะคะ ถ้าเป็นคุณผู้ชาย
ครับ
ชอบขับรถ
อืม
ส่วนใหญ่เขาจะไปผูกกับกระจกมองหลัง
กระจกมองหลังครับผม
ค่ะหรือว่าไปไว้ที่เบาะ
ไว้ที่เบาะอา
นะคะตรงนี้เนี่ยการไว้ที่เบาะเนี่ย
ครับ
พนักงานออฟฟิศหรือคนทำงานที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยโดนแทงข้างหลังหรือข้างๆเราเนี่ยเป็น
อือฮึ อืม
เป็นทางหนีไฟบ้างเป็นกระจกบ้าง
อ่าฮะอ่าฮะ ครับผม
ไปคุมเก้าอี้อันนี้ก็คือป้องกันได้วิธีใช้คือหลากหลายแล้วแต่เราจะ
อ๋อ หลากหลาย
adapt เลยแต่คือทั้งหมดเนี้ยยมคุณของบายบายใช้ว่ายมยมคุณนะคะ
อ๋อ ครับผมยมคุณอ่า
คือเน้นป้องกัน
ครับ
เสริม
ครับ
และรับ
อืม
นะคะ รับก็คือรับแต่สิ่งดีๆเท่านั้น
ครับผม
อ่าส่วนตรงนี้ถามว่าปลุกเสกไหมปลุกเสกทุกผืน
ครับ อืม
ปลุกเสกทุกล็อต
อืม
และทุกรุ่นนะคะ
อืม
การปลุกเสกนะคะปายไม่ได้แค่อาราธนาแค่ดวงตาท่านยม
ครับผม
นะคะ มีท่านยมแหละต้องเป็นหลัก แต่องค์ที่เป็นหลักกว่านั้นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะปายขอท้าวจตุโลกบาลด้วยแล้วก็มีเครื่องที่เป็นสัญลักษณ์ที่บูชาพระพุทธศาสนาทั้งพุทธเถรวาทและพุทธมหายานนะคะ
ครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นก็คือครบทั้งพุทธทั้งเทพนะคะทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือแน่นที่สุดเลยค่ะ
ครบเลย ครับผม อืม หมอปลายแล้วมีโปรโมชั่นให้แฟนรายการเหลือเชื่อไหมครับ
มีอยู่แล้วค่ะ
อ่า
มารายการนี้นะคะต้องได้รับของดีๆนะคะ
ครับผม
โปรโมชั่นพิเศษสำหรับรายการเหลือเชื่อเท่านั้น
ครับ
นะคะ ผืนนี้
อืม
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ครับผม
พิเศษ
พิเศษ
พิเศษเลยที่นี่เหลือแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ
โอ้โห
ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุ้มค่าอยู่ใช้นานตราบชั่วลูกชั่วหลานถ้าคุณดูแลดีๆนะคะ
ครับ อืม
ผืนนี้นะคุ้มมากๆแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ถ้าคุณสั่งผ่านรายการเหลือเชื่อเท่านั้นนะคะ
ครับ
ใครที่สนใจนะคะ สามารถกดลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้เลยนะคะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะนะคะกดดอกจัน
อืม ครับ
เจ็ดหกสี่ ดอกจัน แปดเก้า ดอกจัน เก้าสอง สี่เหลี่ยม ย้ำนะคะ ดอกจัน เจ็ดหกสี่ ดอกจัน แปดเก้า ดอกจัน เก้าสอง สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะคะ แล้วก็รอรับสายจากระบบอัตโนมัตินะคะ จะเป็นเสียงของใบเองนะคะ โทรกลับไปนะคะ ให้คุณแจ้งชื่อนามสกุลเบอร์โทรที่อยู่นะคะ
อือฮึ
ต้องชัดเจนนะคะ ระบบเนี่ยจะพิมพ์ให้หมดเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ คุณแค่รอรับสินค้าที่บ้านนะคะ เรามีระบบเก็บเงินปลายทางให้เรียบร้อยนะคะ หรือถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะสอบถามเพิ่มเติมว่าแบบเนี่ยไปนอนโรงพยาบาล
อืม
เอาไปได้ไหม แล้วกลับมาจะใช้ต่อได้ไหมสมมุตินะ
ครับ อืม ครับ
สามารถติดต่อได้นะคะ ที่ ไลน์ ไอ ดี ค่ะ at sign ตัว A กลมๆนะคะ at sign นะคะ lucky yan เก้าสอง at sign lucky yan เก้าสอง นะคะ at sign L U C K Y Y A N เก้าสอง นะคะ พิมพ์แล้วก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะ แค่เท่าไหร่นะคะพี่โอม
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับคนที่บูชาไปนะครับ ต้องมีคาถาอะไรสวดไหมครับ
คาถาง่ายมาก ไม่ต้องคิดอะไรเยอะในกล่องนะคะ ที่บูชาไปไปจะมีแผ่นนี้ให้นะคะ
อ๋อ
แผ่นนี้นะก็จะมีสัญลักษณ์ดวงตาเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ได้อีกนะคะเรียกทรัพย์นะ
อืม ครับผม
หันข้างหลังนะคะหันข้างหลังนะคะ
อืม
มีคาถาให้เลยนะคะ ง่ายที่สุด
ครับ
ศรัทธาณมหาพร
อืมศรัทธาณมหาพร
ใช่ทั้งหมดนะคะสามจบขอเรื่องโชคลาภ
อืม อืม
เก้าจบขอเรื่องความก้าวหน้าหรือจะสวดเก้าจบแล้วขอได้ทุกเรื่อง
อืม โอ้โห
ก็ขอได้แต่ถ้าใครใช้ในเรื่องของการกันผีกันของนะคะสวดคาถาท่านยมมีคาถาให้เลยคาถาปัตโตเมตังนะคะแล้วก็บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวการบูชาผิด
ครับ อ๋อ ครับ อืม
นะคะมีแค่นี้ไปให้ทุกอย่างครบเซตอยู่ในกล่องเดียวราคาแค่
ครับผม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองใครอยากเสริมดวงได้ทุกที่ดวงดีได้ทุกวันต้องใช้ผ้าเสริมดวงมหาเศรษฐีรับรองว่าคุณจะดวงดีเหลือเชื่อครับ